ส่งงานอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดงานไม้ประดู่นะครับ ลายก้างปลานะครับ ตัวนี้ ลายสวยมาก เงาพิเศษเลยครับ ลายก้างปลามันจะเงากว่าไม้ปกตินะครับ อลูมิเนียมซิ่งนะครับ ตัวราง ไกกล่องแบบเซฟนก ท็อปสุดของรางปีเนียมครับ ไม้ประดู่ ปีกโรลเลอร์ มาดูจากซ้ายกันนะครับ ลายไม้จะค่อนข้างสวยครับ ลายก้างปลา สนใจตัวงานเบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ 098-262-3317 ช่างติ๊กครับผม ดูมุมกว้างนะครับ ขอบคุณครับผม